รายการ Goratchaburi เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตรงบริเวณที่เป็นกราฟฟิตี้นะครับในตัวเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับ ใครที่อาจจะไม่เห็นไม่ทันสังเกตนะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยครับก็จะเป็นอาคารร้างนะครับ ก็คือเมื่อก่อนนี้จะเป็นคล้ายๆอู่นะครับ แต่ตอนนี้เลิกกิจการไปแล้ว ก็เลยมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มจาทาวนะครับของราชบุรี มาทำผลงานกราฟฟิตี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามีผลงานในหลายๆผนังนะครับที่เขาได้ถ่ายไว้ และสำหรับ Goratchaburi ในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เสียงจักจั่นดังมากนะครับ เดี๋ยวรอเขาเบานิดนึง แต่เขาคงไม่เบาไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน The Race Garden นะครับอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะครับสำหรับร้านอาหารที่นี่นะครับ ก็จะเน้นไปในทางอาหารแถบยุโรปนะครับ ทั้งพิซซ่าสปาเกตตี้สลัดสเต็กนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นไงครับ ครับผมตอนนี้เราก็จะมาลองชิมกันดูนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ก็จะมีซี่โครงบาร์บีคิวนะครับ fish and chips ซุปเห็ดนะครับคาลามาริสลัดปูนิ่มผักขมอบชีสแล้วก็พิซซ่านะครับที่เป็นขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมลองชิมพิซซ่าก่อนดีกว่าเพราะว่า พิซซ่าหน้าซีฟู้ดเนี่ยจริงๆแล้วมามาลองทานที่นี่บ่อยครั้งแล้วแต่ว่าตัวซีฟู้ดนี่ยังไม่เคยลองทานนะครับ และสำหรับเครื่องดื่มก็เป็นกีวีไอซ์ทีนะครับโอ้โหเดี๋ยวชิมหน่อย โอ้โหเด็ดมากตัวนี้ เดี๋ยวขอตัวชิมต่อก่อนเลยนะครับผม
สำหรับเมนูที่เป็นที่นิยมก็ได้แก่ซี่โครงบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็พิซซ่าโฮมเมด นอกจากนั้นสเต็กแซลมอน ซุป หรือสลัดต่างๆ ก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กันครับ สำหรับเมนูอาหารต่างๆภายในร้านเนี่ยครับ เจ้าของร้านก็จะเป็นคนลงมือปรุงเอง จึงมั่นใจได้ว่าอาหารที่ทานทุกจานเนี่ยครับ จะได้คุณภาพมาตรฐานทุกจานครับ โดยภาพรวมนะครับ อาหารของร้าน เดอะเรส เนี่ยครับ ก็จะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ทานได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้สูงอายุเลยทีเดียวครับ สำหรับที่นั่งภายในร้านจัดแบ่งเป็นห้องต่างๆ สามารถจุได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ท่านครับ
ร้านเปิดบริการนะครับวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มสำหรับใครที่จะเดินทางมายังร้าน The Race Garden อำเภอดำเนินสะดวกนะครับก็ไม่ยากครับร้านจะตั้งอยู่ติดกับวัดหลวงพ่อสดนะครับถ้ามาจากทางสี่แยกบางแพนะครับตรงมาทางตลาดน้ำดำเนินก่อนถึงตลาดน้ำนะครับก็ให้สังเกตขวามือจะมีป้ายบอกว่าวัดหลวงพ่อสดนะครับก็เลี้ยวเข้าประตูวัดมาได้เลยครับแล้วก็ ร้านจะอยู่ซ้ายมือส่วนที่ใครถ้าใครที่มาจากทางด้านตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับพอออกจากตลาดน้ำแล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับบนถนนสายดำเนินสะดวกสมุทรสงครามนะครับให้ เลี้ยวกลับมาทางที่จะไปบางแพนะครับแล้วก็มองซ้ายมือ สังเกตป้ายวัดหลวงพ่อสดครับ ครับและสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้านอาหาร The Rest Garden อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำในวันนี้นะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ผ่านมาทางอำเภอดำเนินสะดวกนะครับหรือว่าอยู่แถวนี้นะครับอยากจะมาชิมอาหารอร่อยๆนะครับก็เชิญแวะมาได้เลยครับ
อิ่มท้องกันแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับ สนับสนุนรายการโดยสุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตาอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เดอะซีเนอรี่วินเทจฟาร์มอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ยังอยู่ที่ดำเนินสะดวกกันต่อนะครับเราออกจาก The Race Garden แล้วขับรถมาทางตลาดน้ำดำเนินสะดวกแต่เราไม่ได้เข้าตลาดน้ำนะครับ ตรงผ่านแยกมาอีกสองกิโลเมตรมาเที่ยวที่ มาลัยฟาร์มครับ สำหรับที่มาลัยฟาร์มเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับโซนแรกก็จะเป็นกระต่ายและก็เต่านะครับหลังจากนั้นก็ให้เดินเลี้ยวซ้ายตามทางมาเรื่อยๆก็จะพบกับกวางนะครับแล้วก็นกกระจอกเทศ ใกล้ๆกันกับโซนนกกระจอกเทศเนี่ยก็จะมีกรงนกเล็กๆอยู่นะครับสามารถเข้าไปดูเจ้านกแก้วได้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ เราเดินต่อไปด้านในนะครับ ก็จะพบกับบ่อจระเข้ ซึ่งในทุกวันหยุดนะครับ ก็จะมีการโชว์ตกจระเข้นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับบ่อจระเข้ครับ ก็จะเป็น บ่อปลาคาร์ฟนะครับ สามารถให้อาหารได้ครับ เพียงขวดละ ยี่สิบ บาท เด็กๆชอบมากครับจุดนี้ และในโซนสุดท้ายที่เราจะเข้าไปชมกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเจ้าม้าแคระ และ ตัวอัลปาก้านะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเข้าชมได้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงในการเข้าไปชมสัตว์ต่างๆนะครับ อย่าเข้าไปข้างหลังเดี๋ยวเขาจะตกใจเอาได้นะครับ สำหรับใครที่จะมาเข้าชมที่นี่นะครับ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ มาลัยฟาร์มเนี่ยก็จะตั้งอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ถนนสายบางแพสมุทรสงครามครับ
ครับและสำหรับรายการโก ratchaburi ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับซินรี่วินเทจฟาร์มสวนผึ้งนะครับ สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตาอำเภอโพธารามนะครับโครงการ Gift by อริญญาบางแพนะครับ แล้วก็ กางเกงสวยๆนะครับจากร้าน เอ็กซ์ วาย Shop นะครับโบเบ้ทาวเวอร์ชั้นใต้ดิน สำหรับวันนี้ผมสองและรายการโก ratchaburi ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับใน YouTube Channel Goratchaburi ที วี หรือบน Facebook นะครับ Goratchaburi แล้วพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์ที่สองและสี่ของเดือนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ